ท่านเปา อาตมาอยากสิสอบถามเรื่องวันเข้าพรรษาไหมครับท่านเปา
สิมาถามข่อยหยัง เจ้าเป็นพระเด้หลวงพ่อ ถามข่อยเรื่องเข้าพรรษา ข่อยจะฮู้เรื่องติบาดนี่
อาตมาว่าท่านเปาต้องฮู้แน่นอน เป็นหยังตอนเข้าพรรษานี่ เพิ่นคือบ่ให้พระออกธุดงค์ และเป็นหยังคือต้องถวายผ้าอาบน้ำฝนนำท่านเปา
โอ้ย ก็ซั่นก็ถามเนาะ ยามฝน คันแม่นพระออกย่างธุดงค์นี่ มันเปียก เออ มันย่างไปมื่นขี้ตมล้มตรงนั้น เหลี่ยมแมบต้องแลงเฮ็ดจั่งใด เจ้าก็บ่คิดว่าหลวงพ่อ โอ้ยเนาะ เรื่องแค่นี้
อัน และเป็นหยังเข้าพรรษาคือต้องถวายเทียนเข้าพรรษาครับท่านเปา
โอ้ย ถ้าถวายมาม่าหมู่เจ้าก็ต้มกินแลงเท่านั้นแหละ ถวายเทียนถืกแล้ว มันสิส่องสว่าง
มันเป็นช่วงที่สิให้พระฝึกพระธรรมวินัย เพื่อสิเอาไปสอนพี่น้องประชาชนต่อไป
ก็อย่ามาวิชาการไรท่านกงสุล เข้าพรรษาเป็นมื้อที่พระกับเณรสิได้นอนเว็นเต็มอิ่ม
ท่านเปา บ่แม่นจั่งซั้นครับ เป็นการฝึกพระธรรมวินัย บ่มีพระวัดใดนอนเว็นดอกครับท่านเปา อย่าไปหากล่าวว่าเพิ่นเสียหายทั่วทีป
โอ้ย มันก็มีมาแต่ไสแต่ไรดอกท่านกงสุล มีทุกบ้านทุกเมือง มีมาตั้งแต่ในอดีต เจ้าบ่เห็นซั่นบ่ พระพุทธรูปปางพระนอนนั่นละ พระนอนเว็น
เอ้ย มันบ่แม่นดอกท่านเปา แต่ว่าเข้าพรรษานี่คือเจ้าสิงดเหล้านี่ ท่านเปาสิงดอยู่บ่ครับ
ข่อยไม่สิงดได้หลวงพ่อ ข่อยเฮ็ดเพื่อบ้านเพื่อเมือง
เอา งดเหล้ามันเกี่ยวกับเพื่อบ้านเพื่อเมืองจั่งใดท่านเปา ข้าน้อยบ่เข้าใจเด้อ
เอา เจ้าลองคิดเบิ่ง แต่แม่นไทบ้านเฮานี่งดเหล้าซุคนนี่ รัฐบาลต้องสูญเสียรายได้จากภาษีสรรพสามิตบักหลายเด้ท่าน รัฐไม่สิมีเงินมาบริหารประเทศ ข่อยต้องซอยชาติก่อน
กินเหล้านี่ถือเป็นการซอยชาติบ่ท่านเปา โอ้ย อาตมาคืออยากซอยชาตินำท่านเปาแท้
บ่ได้ สิมาซอยชาติจั่งใดหลวงพ่อเว้าไปทุกทีปเลย ขี้กากแล้วสิมากินดากเจ้าเด้อเดี๋ยวนี้
อันท่านเปาเห็นเขาเจ้าดราม่าเรื่องชุดที่สิให้นักกีฬาโอลิมปิกใส่ไปเปิด
เอ้า มันดราม่าเรื่องหยังก็มันลามซั่นบ่เดี๋ยวนี้ท่านหลวงพ่อ ก็ให้ช่างเขาเก็บเขาอีกตัว ถ้ามันหลวมนั่นน่ะ
อันบ่ได้ล่ะ ท่านเปา ไอ้คือจั่งชุดนี่มันบ่ได้ถูกตา มันบ่เข้ากับสมัยสากล มันคือจั่งเฮ็ดงานอยู่ อบต. ครับ
อย่าไปหาบูลลี่ฝีมือเขา มันอาจสิงามในอีกแบบหนึ่ง คนหน้าตาดีใส่มันก็งาม มันก็หล่อตั๊ว บ่แม่นเจ้ากับข่อยสมัยตะกี้ พากันใส่สูทยามใดพอปานเอาเชือกล่ามกบไว้
แต่มันก็ต้องเป็นชุดที่บ่อายไทบ้านไทเมือง เป็นชุดที่ทันสมัย เข้ากับสมัยสากล
ตกลงไปแข่งกีฬาเขาเบิ่งชุดหรือเบิ่งฝีมือเดี๋ยวนี้ท่านหลวงพ่อ ให้โอกาสคนเนี่ยติ เจ้าก็ได้
ขออนุญาตแจ้งท่านเปา เพิ่นส่งมาให้ท่านเปาใส่ว่าความนำครับชุดหนึ่ง
ผู้ใดที่บ่กล้าใส่คือจั่งชุดคือจั่ง อบต. นี่เจ้าก็ได้ แถบแขนมันกลัวมันลายงูสิงเนาะ